เด็กๆคะเก้าอี้ที่ครูให้หนูนั่งน่ะ นั่งเสร็จแล้ว จะให้เด็กๆเก็บเป็นจิตอาสาเก็บเก้าอี้ช่วยครูเอาเก็บซ้อนซ้อนกันไว้แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงโน้น ตรงที่ครูเอามาแล้วน่ะ ให้เธอนั่ง เอาพร้อมหรือยังคะ ไปเลยเฮ้ เราทำเสร็จแล้ว พร้อมกันเลยเยี่ยม